สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นพระปกใบมะขามนะครับวัดอนงค์นะครับนี่ ของสมเด็จพุฒาจารย์นวมนะครับวัดอนงค์นะครับดู ก็เป็นเนื้อทองแดงเก่านะพอดีนะที่เขาเลี่ยมเปิดหน้ามานะครับเราดูนะครับ ก็จะมีสนิมเขียวนะครับสนิมเขียวก็สนิมทองแดงนั่นแหละนี่นะมันไม่ได้ มันไม่ได้สลักซับซ้อนอะไรนะครับเนาะเห็นไหมครับ เลี่ยมเปิดหน้ามาแล้วเพื่อนพี่ดูนะครับเห็นไหมครับ มีร่องรอยของการเลี่ยมเห็นไหมครับเนาะนี่นะครับการยึดของกรอบนะครับเห็นไหมครับ เปิดหน้านะครับ แล้วก็นี่เขาเปิดหน้าแล้วตรงนี้เขามีกรอบนะครับเนาะนี่ เห็นไหมครับมันก็เลยไม่โดนสัมผัสนะครับมันก็เลยสนิมมันก็ขึ้นเยอะนะสนิมเขียวนะครับ สนิมทองแดงนั่นเองนะวันนี้นะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยผมเห็นไหมครับมันจะเหมือนเป็นรูปหัวใจนะครับเนาะแบบกรอบโบราณนะครับเหมือนกรอบสมเด็จนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นรูปหัวใจรูปใบโพดูนะพี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนะเนี่ยที่เราเห็นกันนะนะครับนะ เราก็ดูจากองค์พระนะนี่นะครับนะ แล้วก็นะครับความ พิเศษความน่าใช้ของพระองค์นี้นะครับก็คือนะครับ ไม่ได้มีแต่พุทธจารย์นวมท่านเสกนะครับเนาะท่านสร้างสองปีสองสี่หกสามนะครับและท่านก็ นิมนต์นะครับเหมือนเพื่อนท่านเหมือนสหธรรมิกท่าน มาร่วมเสกด้วยนะนะครับก็มีพระสังฆราชแพรนะครับเนาะหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับแล้วก็ สมเด็จพุฒาจารย์นวมแล้วก็มีอีกองค์หนึ่งนะครับทั้งฝั่งในเมืองนะครับทั้งฝั่งในเมืองอีกอีกองค์หนึ่งนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับนะดูนะดูในทางการเล่นหาแล้วก็จะมาบอก นะครับปลุกเสกสี่องค์นะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับเนาะนี่ความพิเศษของพระรุ่นนี้นะครับผม นี่นะ นะครับผม ก็เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะครับพอดีวันแม่นะนี่วันแม่ก็เลยพาเด็กๆนะครับ พาเด็กๆไปไหว้พระนะครับ ที่อยุธยานะครับเนาะ ก็คิดแรกๆก็กะจะไปไหว้ให้เยอะที่สุดนั่นแหละนะครับแต่พอได้สามวัดนะครับ สามวัดแล้วก็เด็กๆก็ออกลูกมันร้อนนะนะคือคนเยอะด้วยนะครับคนเยอะแล้วก็แบบ อบๆอ้าวๆนะครับก็ได้แค่สามวัดนะนะครับ ก็ไปวัดตึกนะครับนะวัดหน้าพระเมรุนะนะครับแล้วก็วัดเชิงท่านะครับแล้วก็เลยไป ก็เลยไปคาเฟ่สวนสัตว์นะครับที่ซูคาต้าต่อนะครับก็เลยจบวันไปนะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับผมนะตอนเย็นก็แวะกินคงกินข้าวนอกบ้านอะไรก็เรียบร้อยนะครับกลับมาก็เลยนอนพักผ่อน นะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับมา ว่างแล้วนะครับไปส่งเด็กๆเรียนแล้วก็นะครับรับชมพระกันเช่นเคยนะครับผม ก็นี่นะนะครับพระปกใบมะขามวัดอนงค์นะครับสมเด็จพุฒาจารย์นวมนะครับวัดอนงค์นะครับแล้วก็ เช่นเคยนะครับเนาะมาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ นี่นะวัดอนงค์ก็จะเป็นนะครับนี่ พระเนื้อโบราณโบราณเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะ นี่นะ นี่นะ จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนาะเห็นไหมครับ เป็นเนื้อทองแดงมีวันนะแบบเห็นไหมครับจะเป็นออกทองทองด้วยนะครับผมนะนี่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยของอาจารย์บางแคนะครับเนาะนี่ เห็นไหมครับดูวันนะนะครับจะมีออกทองทองนะครับเนาะจะมีวันนะแบบทองแดงเก่านะพี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ทองแดงเก่านะครับที่เขาผสมนะเห็นไหมครับ นะก็ดูวันนะนะครับแต่ทองแดงเก่าก็คือทองแดงเก่านะครับดูนะพี่ เห็นไหมครับ แต่ด้านหน้าของผมเนี่ยคือผิวเขาเปิดนะพี่เขาก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นทองแดงนะพี่นี้ ดูนะครับเนาะ นี่นะเดี๋ยวนะ นี่นะครับเนาะ ก็ดูมาเรื่อยๆนะครับ พระปรกใบมะขามวัดอนงค์เนี่ยครับติดหนึ่งในห้าเบญจภาคีปกใบมะขามของประเทศไทยนะครับผมนะ คือโอ้นะครับ องค์เดียวเที่ยวทั่วไทยอ่ะพี่นะ แค่ง่ายๆสั้นๆแค่นี้นะครับเนาะก็อ่ะดูนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับเราจะมีวันนะเหมือนเนี่ยแป๊บๆทองนะครับแล้วก็นะพี่เราดูพิมพ์นะนะครับ ดูปกนะครับแล้วดูเม็ดปกดูอะไรนะครับเห็นไหมครับ นี่นะ วันนะทองแดงนะครับนะ นี่นะครับ องค์นี้ได้ธรรมชาติการใช้ด้วยนะครับคลาสสิกดีนะครับเนาะ แล้วก็นะพี่นับอ่ะนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเนาะ พิธีปลุกเสกนะนี่พิธีปลุกเสกเนี่ยนะครับไม่ได้มีแต่ สมเด็จพระจารย์นวมวัดอนงค์นะครับเนาะนะครับ จะมี จะมีนะครับ จะมีเกจิสี่ท่านนะนะครับก็ดูนะครับนะผมไม่ได้แบบมโนขึ้นมาเองนะครับผมนะ นะครับ ปลุกเสกจากเกจิคณาจารย์ที่มีคุณวิเศษยิ่งสี่รูปนะครับพระปรกใบมะขามวัดอนงค์ปีสองสี่หกสามนะนะครับนะครับ ข้อมูลต่างๆมันก็ เล่นต่อๆกันมานะครับก็หนึ่งนะครับเนาะ สมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับวัดสุทัศน์อันนี้เรารู้จักอยู่แล้วนะครับเนาะ สองนะครับสมเด็จพุฒาจารย์นวมนะครับก็คือองค์ท่านเองตัวคือตัวท่านเองนะครับเนาะ ที่สามก็คือนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเนาะแล้วก็ที่สี่นะครับ พระอุดรคณานักนะครับศรีวัดพระเชตุพนนะครับวิมลมังคลา วิมลมังคลารามนะครับก็คือเนี่ยสี่รูปเนี้ยนะครับเออคือสามรูปเนี่ยสี่รูปก็คือตัวรวมตัวท่านเองนะครับเนาะ สามรูปเนี้ยท่านเหมือนเป็นเพื่อนกันเหมือนเป็นสหธรรมิกนะครับที่แลกเปลี่ยนวิชากันนะครับเนาะ กับ พระพุฒาจารย์นวมนะครับเนาะ เวลาหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเวลาท่านมาทำธุระในเมืองนะครับเนาะ เวลาท่านมาทำธุระในเมืองนะครับเนาะฝั่งเนี้ยนะครับเนาะท่านก็จะพักที่วัดอนงค์นะบริวีนะคือหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับเนาะ ท่านจะพักที่วัดอนงค์นะครับเนาะ ท่านจะพักแล้วก็ทักทายแบบพักที่วัดอนงค์กับสมเด็จพระจารย์นวมเนี่ยนะครับที่วัดอนงค์ตลอดนะครับเนาะ ก็เหมือนก็เหมือนพระอาจารย์ทีมวัดช้างให้นะครับที่ เวลาท่านมาทำธุระกรุงเทพท่านจะพักที่วัดเอี่ยมวัดเอี่ยมที่มีพระออก จะพักที่วัดเอี่ยมอ่ะวัดวัดเอี่ยมที่มีพระท่านอยู่นะครับนะท่านจะพักที่นั่นเหมือนกันนะครับเนาะใครๆก็รู้นะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยคือท่านจะมีแบบสหธรรมิกกันนะครับเนาะ แล้วท่านก็เหมือนแบบ รอเวลาที่หลวงปู่ศุขมาแล้วก็สร้างพระอะไรอย่างนี้นะครับก็จะได้แบบเสกร่วมกันนะครับผม นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาลงกล้องก่อนเดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะครับเนาะนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ก็วันนี้พอมีเวลานะครับก็อ่ะขอคุยกับเพื่อนๆนิดนึงนะครับเนาะ นะครับเนาะ ก็คือนะครับ คือในวงการพระนะปริพีนะคือในวงการพระนะครับเนาะ ผมเข้าใจนะครับเนาะเวลาเหมือนแบบเราซื้อขายของนะครับเนาะคนขายนะครับมันก็อยากขายได้แพงผมพูดถูกไหมครับคนซื้อก็อยากซื้อได้ถูกนะครับมันเป็นธรรมดานะครับผมนะ แต่นะครับวงการพระนะครับทุกวันนี้เหมือนแบบ ผมว่าเขาไปแนวแบบ ไปแนวแบบผิดทางนะนะครับ นะครับสมัยก่อนนะครับโนดาราที่ที่เขามาทำเป็นแบบเป็นหุ้นโฟลงฟลกนะครับแล้วก็จะมาโชว์รถโชว์บ้านโชว์อะไรใช่ไหมครับ ทุกวันนี้มันมันลามมามันลามมาวงการพระเครื่องเรานะครับเนาะ นะครับแต่ดาราพวกนั้นนะครับก็ติดคุกไปก็เยอะแล้วนะครับเนาะแต่ทุกวันนี้มาแบบ นะครับมาก็มาแบบ อันนั้นอันนี้คือไม่ได้ดูพระเลยนะครับก็จะมาแบบซื้อล้านหนึ่งห้าล้านสิบล้านก็จะมาแบบประมาณนี้นะครับแต่พระอะไรก็ไม่รู้ นะครับคงไม่กล้าให้ดูคงจะแบบประมาณเฮ้ย พระอย่างนี้ซื้อห้าล้านเลยเหรอบางทีก็เป็นประมาณนี้นะครับเหมือนทำคอนเทนต์นะนะนะครับ แต่นะพี่นะครับเดี๋ยวผมอยากจะพูดแบบว่ากลางๆนะนะครับนะว่านะครับสำหรับคนที่ชอบแบบ ปั่นราคาพระนะพี่นะปั่นก็คืออยากขายได้แพงนะนะครับนะคืออยากจะบอกว่านะพี่นะ อยากขายคนรวยนะครับเนาะ คนรวยเขาไม่โง่นะพี่นะถ้าโง่เขาคงไม่รวยครับนะครับ ถ้าแบบบางคนน่ะ คนรวยก็คือรวยเลยนะครับเนาะถ้ารวยแบบแล้วไม่ฉลาดจะเป็นเหมือนพวกสามล้อถูกหวยนะครับเห็นไหมครับ ถูกหวยห้าล้านสิบล้านสามสิบล้านแป๊บเดียวเงินหมดนะครับถูกไหมครับแต่คนรวยพวกนี้เขารวยมาจากการทำงานที่ เขาใช้ความคิดอะนะครับเขาบอกแล้วนะครับคนรวยไม่โง่ถ้าโง่เขาคงไม่รวยเป็นพี่นะครับคุณจะไปหลอกเขานะครับเนาะ แล้วตอนนี้นะเพื่อนพี่นะบ้านเรานะผมจะบอกไว้ให้นะครับเนาะ เงินนะครับมันมักจะมาพร้อมกับอำนาจนะครับ ถูกไหมครับถ้าเขารวยเขามีอำนาจด้วยแล้วคุณไปหลอกเขานะครับ นะครับเคยได้ยินไหมครับนะว่า เคยมีคนดังนะครับเนาะไปเหมือนแบบพระมีปัญหาแล้วกันนะครับเนาะ นะครับเขาก็เอาแบบผมบอกแล้วคนรวยเขามีอำนาจนะครับเขาถึงเอาแบบนายพลมาแล้วก็แบบประมาณว่าแบบ จะคืนเงินหรือ จะเอาลูกตะกั่วนะครับเนาะนะมันก็ปีประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับก็คืออยากขายแพงๆผมเข้าใจนะครับมาสร้างสตอรี่ว่านะครับเนาะ สร้างน้อยหายากสมมุตินะครับเนาะสมเด็จสร้างน้อยหายากนะนะครับร้อยองค์สร้างร้อยองค์นะครับนี่ยี่สิบสามสิบล้านนะครับ เออนะครับแต่สมเด็จโตท่านไปสร้าง หลวงกูบางขุนพรหมหลวงกูเกศชโย แล้วพระกูแปดหมื่นสี่พัน นะครับแล้วท่านไปสร้างวัดนั้นนะครับแปดหมื่นสี่พันแล้ววัดระฆังท่านจะสร้างน้อยจริงๆเหรอ ดูเจตจำนงของคนใช่ไหมครับ สร้างหลวงกูแสดงว่าใจท่านสืบสานพระพุทธศาสนานะครับอยากสร้างเยอะๆถูกไหมครับ อันนี้ถูกไหมครับ แต่วัดระฆังสร้างน้อยหายากจริงๆเหรอนะครับ ถูกไหมครับ นะ ก็คือส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องบาปกรรมแล้วแหละนะครับนะว่าไปปัดของท่านออกว่าเก๊เก๊เก๊เพื่อที่จะตัวเองขายได้แพงๆนะครับมียายคงยายขำขึ้นมาที่ผมพูดตลอดนะครับ มีนิทานยายคงยายขำขึ้นมาตลอดนะครับ ก็คือคนรวยนะครับเนาะเขาเยอะนะมันมีครับที่เขารวยจริงเขาพร้อมจะดิน เขาพร้อมยินดีที่จะจ่ายในสิ่งที่มันหายากจริงๆนะครับเนาะ รถสิบคันในโลกนะครับรถสิบคันในโลกนะครับ กระเป๋าแบรนด์เนมสิบใบในโลกนะครับนาฬิกาสิบเรือนในโลกนะครับ ใช่ไหมครับเขามีเขายินดีจะจ่ายผมเข้าใจนะครับแต่ ไอ้สิ่งพวกนั้น <laughs> มันหายากจริงๆเพราะมันมีการสร้างที่มันมีประวัติชัดเจนนะครับเนาะเพราะมันเกิดทันเราเกิดทันนะนะครับเนาะ ก็เห็นว่าเออเขาสร้างสิบเรือนในโลกจริงๆนะครับเนาะต่อโค้ดนั้นโค้ดนี้อะไรก็มีกำกับนะครับแต่พระเครื่องมันไม่มีใครเกิดทัน นะครับสมเด็จโตผมชี้หน้าให้ผมดูหน่อยว่าใครเกิดทันตอนท่านปั๊มอ่ะ ถูกไหมครับตอนท่านทำอ่ะนะครับมีใครเกิดทันนะครับ ไม่ต้องสมเด็จโตหรอกเอาหลวงปู่ศุขอ่ะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอ่ะนะมีใครเกิดทันนะครับ หลวงพ่อกัน วัดพระญาติมีใครเกิดทันนะครับ ไปสร้างสตอรี่แบบ หายากหายากหายากอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบนะมันต้องแพงมันต้องหายากมันแพงมันหายากแล้วก็แบบ นะครับสมเด็จโตอย่างเงี้ยนะครับวัดระฆังร้อยกว่าองค์นะนะครับแต่ทำไมท่านไปสร้างยัดกุไว้ ถูกไหมครับก็เหมือนเจตจำนงเหมือนหลวงพ่อขอมนะครับใครๆเล่นพระก็รู้ว่าหลวงพ่อขอมพระท่านเยอะมากหลวงพ่อคูณพระท่านเยอะมาก เพราะท่านอยากสร้างให้ทุกคนได้ได้ใช้พระดีๆนะครับ ถูกไหมครับ อันนี้ก็อยากจะบอกกันนะครับว่านะครับเนาะว่า อยากคืออยากจะหลอกเขาอะนะครับเนาะอยากจะหลอกเขานะครับ คิดถึงอนาคตด้วยนะครับว่า เขาไม่โง่พี่นั่งโง่คงไม่รวยนะครับแล้วก็ ความรวยมันจะมาพร้อมกับอำนาจนะครับเนาะวันหนึ่งขึ้นมานะครับเกิดมีปัญหากันขึ้นมาก็ นะครับเนาะ วันหนึ่งความจริงมันก็คือความจริงนะครับเนาะผมไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพี่นะเล่นซื้อขายกันตามความจริงนะครับเนาะนะครับเขาศรัทธาคุณบอกให้เขาศรัทธาเหมือนผมนะครับเนาะคุณบอกให้เขาศรัทธาในสิ่งนั้นใช่ไหมครับ นะมันก็เช่าเช่าไปใช้พุทธคุณนะครับแล้วก็บอกเขาว่าเออมัน นะครับแท้ยังไงดียังไงถูกไหมครับน่าใช้น่าซื้อยังไงนะครับเนาะในสิ่งที่ของที่ตัวเองอยู่กับมือนะครับเนาะ นะครับไม่ใช่อยากจะขายแพงๆนะครับเฮ้ยอันนี้มันแท้ไปเขี่ยของคนอื่นออก เก๊ยายขำยายขำ ทำนิทงนิทานสตอรี่ขึ้นมานะครับ นะครับก็อยากจะบอกนะครับเนาะ ยายขำเก๊ตั้งแต่เก๊ร้อยปีเก๊ยายขำตั้งแต่ร้อยปีนะนะครับเอาเนื้อสมเด็จวัดระฆังไปเอาบล็อกสมเด็จโตไปเพราะเคยสร้างช่วยสร้างเคยช่วยสมเด็จโตสร้างนะครับ เอามากดที่บ้านขายหน้าบ้านตัวเองรวยนะครับแต่สมเด็จโตพระท่านแท้ๆยังแจกฟรีอยู่เลยตอนเดินบิณฑบาตนะครับ มันมันย้อนแย้งไหมอะครับคุณว่านะครับ ถูกไหมครับ อืม มันก็เป็นอะไรที่แปลกประหลาดดีนะครับเนาะพระสร้างยุคเดียวกันสมเด็จโตเกตั้งแต่สมเด็จโตยังอยู่บล็อกก็บล็อกสมเด็จโตเนื้อหาก็เนื้อหาสมเด็จโต แล้วยายขำไปช่วยเณร ไปช่วยเณรช่วยสมเด็จโตสร้างพระนะครับรู้วิธีการทุกอย่างแล้วคุณแยกยังไงอะครับว่าพระยายขำกับพระสมเด็จโต บล็อกเดียวกันเนื้อหาเดียวกันวิธีการสร้างทำกันมาเป็นสิบสิบปีคุณแยกยังไงอะครับ เพื่อที่จะขายของสมเด็จโตแพงๆมันก็ประหลาดดีนะครับบางทีมันก็ใช่ไหมครับ แค่นั้นเองนะดีนะมาพี่นะมาลงกล้องส่องกันนะครับนะก็เล่าสู่กันฟังนะครับนะว่านะครับ เงินใครก็อยากได้นะพี่นะพระเครื่องมันเป็นสินค้าที่ มันเป็นสินค้าที่นะครับถ้าคุณจะซื้อขายแพงๆนะครับมันเป็นสินค้าที่พูดคือคือคือเคยได้ยินไหมครับรับประกันตลอดชีพ รับประกันทุกลมหายใจนะครับมันไม่เหมือนรถยนต์มันพี่นะประกันแบตห้าปี ประกันเครื่องยนต์ห้าปีประกันแบตสิบปีทุกวันนี้แข่งกันนะครับ ทุกวันนี้ประกันแบตสิบปีนะครับ แล้วมีเริ่มมีแล้วนะประกันแบตตลอดชีพนะครับมันมีนะครับ มันมี ไอ้นั่นของมันมันมีอายุของมันนะครับรถประกันแสนโลสามปีนะห้าปีใช่ไหมครับแต่พระเครื่องไม่ใช่ นะครับเนาะคุณ วันนี้คุณได้เงินไปนะครับเนาะวันข้างหน้า วันข้างหน้าผมว่ามัน นะแล้วก็ไอ้เรื่องสตอรี่ต่างๆที่มันครอบไว้อะนะครับแล้วแล้วแบบทุกวันนี้มันโลกโซเชียลโลกแห่งข้อมูลแล้วกันนะครับเนาะ นะครับวันข้างหน้าอะไรมันก็ใช่ไหมครับมันมีเครื่องมือวิทย์เข้ามาอะไรเข้ามานะครับ ถ้าวันข้างหน้าสิ่งเหล่านี้มันมันสามารถพิสูจน์ได้จริงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะกับคนที่ นิทานอะไรต่างๆที่มันมาเรื่อยๆนะครับเนาะ นะครับผมรู้ว่าคนพวกเนี้ยเขาคิดอะไรอยู่นะครับเนาะคือ คนที่เหมือนเราโกหกคนนะครับเนาะเหมือนเราโกหกคนนะเหมือนผมโกหกคนนะครับหรือเพื่อนพี่ๆโกหกคนนะครับ ผมถามผมถามหน่อยนะครับคุณนอนหลับ หลับตาสบายใจไหมครับ หลับตาลงสบายใจไหมครับ ใช่ไหมครับ มันมันไม่สบายใจแน่แหละพี่เหมือนเราทำผิดนะครับเหมือนเราทำไม่ดีอะนะครับ มันทุกคนแหละทำไม่ดีมันก็มีเรื่องที่มันทำให้เนาะทำให้ไม่สบายใจนะครับมันจะวิตกกังวลนะเขาจะรู้ไหมวะ ไปหลอกเขาอย่างนั้นอันนี้เขาจะรู้ไหมว่าเขาจะรู้วันไหนว่าเขาจะใช่ไหมครับ แล้วราคามันเวอร์วังนะครับเนาะราคามันเวอร์วังในสิ่งที่ตัวเองสร้าง story ขึ้นมานะครับแต่ถ้าเราเล่นในราคาตามจริงนะครับเอาง่ายๆเหมือนพระใหม่นะครับเนาะ พระใหม่อ่ะปั่นนู้นนี่นี่ปั่นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับพออันนี้ก็ย้ายไปนะครับแต่ไอคนที่เอามาตรงกลางอ่ะไอคนปั่นที่แรกใช่ไหมครับก็เกิดการใช่ไหมครับ พอมีปัญหาขึ้นมานะครับก็ก็อย่างที่บอกนะครับเนาะเขาจะรู้ไหมว่าอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับ ก็ถ้าเล่นกันตามราคาจริงๆนะครับตาม อ่าสมเด็จพระสมเด็จนะมีสร้างมีสร้างกันก็สร้างพอสมควรนะก็ซื้อขายแบ่งปันกันนะครับเนาะ แล้วเวลาเกิด เวลาเกิดการกอหรือการคืนกันนะครับเราก็ไม่ซีเรียสเพราะมันเป็นราคาที่เราเล่นหากันทั่วไปไงครับ นะครับสมเด็จโตพระสมเด็จวัดระฆังก็อาจจะสมมุติว่าหลักแสนแล้วกันนะครับเนาะใช่ไหมครับมันเป็นราคาจริงๆที่ท่านเล่นหาที่ที่ที่เล่นหากันนะครับคุณก็หักคุณเอาคืนมาก็หักเปอร์เซ็นต์คุณก็สบายสามารถ ปล่อยคนอื่นได้ถูกไหมครับ แต่นะครับอ่าสมมุติองค์นี้ห้าสิบล้านนะครับเนาะสมมุตินะครับเนาะที่ทาง story กันนะครับเนาะสามสิบห้าสิบล้านคืนกันขึ้นมานะครับ คืนกันขึ้นมาอะไรขึ้นมาไปขายใครอะครับเพราะก็อย่างที่บอกนะครับเนาะทุกวันนี้มันคนที่เขาเปิดหูเปิดตาว่ามันย้อนแย้งในทุกสิ่งทุกอย่าง คือมันมีครับว่ามัน เออนะครับท่านสร้างน้อยหายากแต่ทำไมท่านไปสร้างยัดกุ และยัดกุพวกนั้นก็เล่นหาสากลว่าเป็นของท่าน อีกสองอีกทั้งสองกุไม่รวมอันอื่นด้วยนะที่ที่ยังแบบยังเป็นแบบแนวแบบไม่สากลนะครับยังมีกุอื่นด้วยนะนะครับที่ กุวัดอินอย่างนี้กุอะไร อะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ นะครับยังมียังมีนะครับจะมีพวกนั้นอีกนะครับเนาะก็คือ เจตนารมณ์ท่านเป็นคนอย่างนั้นแล้วแบบคือท่านอยากสร้างพระเพื่อสืบสาน พระพุทธศาสนานะครับจะมาท่านว่าสร้างน้อยหายากมันเป็นย้อนแย้งไหมครับจากคนคนเดียวกันนะครับแล้วก็จากกุกุจากกุที่ นิยมเล่นหามาตรฐานสากลนะครับผมนะ มาพี่นะมาลงกล้องส่องกันนะครับเนาะ นี่นะนะครับ พระปรกใบมะขามนะครับวัดอนงค์นะครับสมเด็จพุฒาจารย์นวมนะครับวัดอนงค์นะครับนะดู องค์นี้นะครับเลี่ยมเปิดหน้าใช้มานะครับนะ เห็นไหมครับเลี่ยมเปิดหน้าใช้มานะครับข้างๆก็เห็นไหมครับมีร่องรอยการเลี่ยมนะครับนะ นี่เห็นไหมครับการจับนะครับการจับของกรอบเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ นะครับพระรุ่นนี้นะครับเรามีหลวงปู่ศุขพระสังฆราชแพรแล้วก็หลวงปู่ศรีนะครับ แล้วก็พระสมเด็จพระจารย์นวมนะครับสี่องค์นะครับร่วมปลุกเสกนะครับปีสองสี่หกสามนะครับ นี่นะเห็นไหมครับ สนิมเขียวนี่ก็สนิมทองแดงนะครับไม่ได้ประหลาดอะไรนะครับเนาะ แล้วก็ด้านหลังเห็นไหมเพื่อนพี่ดูมันรอยหัวใจ นะครับเหมือนทรงแบบ เลี่ยมโบราณอ่ะที่จะเป็นหัวใจเป็นใบโพอะไรเงี้ยดูดูนี่เห็นไหมครับผมดูเป็นอย่างไงเห็นไหมครับนะดู นะครับเหมือนการสไตล์การเลี่ยมกรอบโบราณนะนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวนะนี่ องค์เล็กนะครับนี่นะปกใบมะขามนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่นะครับเนาะแขวนเดี่ยวเที่ยวทั่วไทยได้สบายๆนะครับผมนะ อึ๊บ นี่นะครับผมนี่ นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆนะครับเช่นเคยนะครับที่แวะรับชมนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพูดคุยทักทายนะครับให้กำลังใจกันตลอดมานะครับเนาะแล้วก็ สำหรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับถ้า พอจะได้แนวทางพอจะได้ความรู้นะครับมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกดกระดิ่งช่องนะครับให้ผมก็ด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ